ครับสวัสดีครับลูกลุงโอทุกคนเด้อมาจะใส่กันน้อยเนาะสวัสดีครับ
จ้าจ้า
สวัสดีจ้า เอฟ ซี มาเยี่ยมมายามลุงโอได้ไหมเด้อ
ที่เห็น กินกินข้าวมาเด้อค่ะเด้อ
เป็นไหนแซ่บบ่น้อแซ่บบ่น้อ
แซ่บหลาย แซ่บหลายสมมาไกล นึกว่าจะไก่หิวผัก
มาแต่ทางใดกันแน่น้อยเนาะลูกค้าลูก เอฟ ซี ลุงโอยเนาะ
สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการ เอฟ ซี คนเก่าคนเดิมมาเยี่ยมลุงโออีกแล้วว่าแต่มาพัทยา ก็มาทักมาทายลุงโอประจำเนาะลูกหลานก็มาเยี่ยมมายามน้ำคือกันเอาแซ่บๆลูกเด้อ
จ้า แซ่บหลาย
เป็นไดเนาะผู้อยู่ทางนี้คือบ่บ่จาเนาะคือสิแซ่บน้อยเนาะ
ว่าอะไรหิวหิว
หิวแม่นบ่
ไอ้ที่เอาหิวแซ่บทุกอย่างแล้ว
แซ่บทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ
แซ่บแซ่บ แนวแซ่บเป็นหมู แซ่บจนไม่มีบอนว่างพี่น้องเอ้ย
เอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อสุดท้ายแค่นี้เด้อพี่น้องเด้ออ่าเอาโอเคสวัสดีครับขอบคุณหลายๆเด้อทุกผู้ทุกคน
บ่ได้คุยน้ำไผ่แซ่บหลาย
เอ่อค่าแซ่บบ่ได้คุยกับไผ น้องสาวมาเยี่ยมมายาม เอฟ ซี น้องโอ ติ๊กต็อกเฮานะพี่น้อง ติ๊กต็อกทุกผู้ทุกคนมาทักมาทายหนูเด้อครับผมสวัสดีครับ